ถ้าเขาบอกว่าเราไม่ดี ด่าเราอย่างโน้นอย่างนี้ว่าเราไม่ดี เมื่อเขาด่าเราแล้วเรา มามองดูเราสิ สำรวจ ดูตัวเราเราเป็นเหมือนเขาหรือเปล่า ถ้าเราเป็นเหมือนเขาก็ปรับปรุงแก้ไข แต่ถ้าเราไม่ได้ มีอะไรที่เป็นดังเขาว่าก็ไม่ต้องไป ยึดมาใส่จิตใส่ใจ เพราะถ้ามายึดมาใส่จิตใส่ใจเหมือนกับเอาไฟมาสุมอกตัวเอง เป็นอยู่บ่แม่ออก เขามาด่าเจ้าของแหละเขาย่างหนีแล้วเจ้าของยังฟึ่นฟึ่นฟึ่นอยู่ในอกมัน ไฟสุมลุกบึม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 อยู่ในอกนั่น เป็นเบิดเนี่ยเพราะอย่างเพราะว่าเขาแผ่เมตตาบ่ถึงเนี่ยแผ่เมตตาบ่ถึง เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเราจะแผ่เมตตาเนี่ยเมตตานี่ชนะได้ทุกอย่าง ความว่าชนะบุคคลผู้โกรธด้วยความไม่โกรธเขาจะโกรธจะเกลียดมันได้ก็ตามไม่ออก เขาก็บ่ไปโกรธไปเกลียดนำเขา หลวงพ่อสารีบุตรนี่เป็นตัวอย่าง เป็นตัวอย่างของความไม่โกรธ ใครๆก็ยกย่องสรรเสริญ บอกว่าหลวงพ่อสารีบุตรนี่เป็นผู้ที่ ไม่โกรธ เป็นคนไม่โกรธใคร ไอ้มันก็มีคนจะไล่เนาะแม่ออกเนาะ สิบ่โกรธอีหลีบ่สิบ่เครียดอีหลีบ่คนว่าซั่น สิบ่เครียดอีหลีบ่ ก็อยากลองซั่นเด้ เมื่อหนึ่งหลวงพ่อสารีบุตรมาบิณฑบาตอยู่บ้านคำเมกนี่ละมั้งเนาะ ย่างเขามาบิณฑบาต ย่างมาก็ย่างมาผู้เดียวล่ะคือ ไอ้คนที่บอกว่าจะบ่โกรธอีหลีบ่ บ่เครียดอีหลีบ่ก็ย่างนำก้นเรานั่นแหละนะย่างนำหลังเรา ย่างมานำหลัง หลวงพ่อเพิ่นก็บ่ได้หัวซาบ่ได้สนใจดอกเพราะว่าเพิ่นบิณฑบาตด้วยความสำรวม ซัดหลังมันตบนั่น ซัดหลังจนหัวดวนไปบนบาทรถมือพุ่นเด้บ่ธรรมดาเด้ บาทรถมือ เพิ่นก็บ่ได้คิดอิหยัง อุ้มบาตรไปเฉย ไอ้คนที่มาตีท่านนี่เดือดร้อนใช่ไหม มาเดือดร้อน เจ้าของก็เดือดร้อนว่าโอ้เราเฮานี่เฮ็ดกรรม แล้วเนี่ยเฮ็ดกรรมกับพระผู้เพิ่นบ่โกรธชาวบ้านคนอื่นนี่ก็ยังไม่ออกนี่แหละไม่ออกมันก็เมก เห็นว่า มีคนมาตีครูบาก็ไปสิไปตีเขาได้บัด หลวงพ่อเพิ่นไปบิณฑบาตสุดทั้งหัวบ้านมันกลับมา ทั้งที่สิร่วมสกรรมกันแหละ สิตีกัน หลวงพ่อเพิ่นก็เลยเข้าไปถาม เฮ็ดหยังกันวะ เฮ็ดหยังกัน พวกชาวบ้านก็เลยบอกว่าคนนี่มันตีหลวงพ่อพวกกันหน่อยสิตีมัน เอาสิไปตีเขาเฮ็ดหยังวะ ไปตีเขาเฮ็ดหยังเอาก็ เขาตีหลวงพ่อนั่นเด้พวกกันหน่อยเจ็บพวกกันหน่อยแค้นแทน พวกกันหน่อยโมโหแทน ก็เลยสิมาตีขึ้น หลวงพ่อเพิ่นว่า เขาตีโยมหรือตีอาตมา ว่าซั่น เขาตีโยมหรือตีอาตมา ตีหลวงพ่อนั่นแหล้ว ว่าซั่น เอ้า แล้วเขาตีอาตมาแล้วโยมสิไปเก็บไปเคียดเฮ็ดหยัง ว่าซั่น อาตมายังบ่มีปฏิกิริยาหยังเลย นี่แหละญาติโยมสาธุชน คนที่โกรธ บางครั้งบางทีเขาไม่ได้ทำอะไรเรา เราก็ไม่โกรธนะ ไปเคียดให้เขาเห็น มันขีนหูขีนตา เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ขีนหูขีนตา เพราะฉะนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงบอกว่า พึงชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธ เฮ็ดจั่งใดมันสิ ความโกรธสิทุเลาเบาบางลง ความโกรธนี่เป็นคุณธรรมคุณสมบัติของคนที่จะไปเกิดเป็นท้าวสักกะเด้ ท้าวสักกะเทวราชหรือว่าพระอินทร์นี่ จะต้องบำเพ็ญบารมีข้อนี้ จะต้องบำเพ็ญคุณธรรมข้อนี้ก็คือความไม่โกรธ ถ้ามีความเครียดความโกรธเกิดขึ้น เฮ็ดจั่งใดเพิ่นว่า ฟ้าวเฮ็ดให้มันดับลง เนี่ย ฟ้าวเฮ็ดให้มันดับลง โยมก็คือกันนั่นแหละ ลางเทื่อลางทีนี่ ผู้ลางคน เครียดให้ลูก เครียดให้หลาน เครียดให้ผัว โดยเฉพาะแม่ออกเนาะ นั่งอยู่นี่มีแต่แม่ออกหลายเนี่ย เครียดให้ผัวก็ไฟสุมเจ้าของอยู่หั่นแหละ ไฟสุมเอิกอยู่หั่นล่ะ มึงมาโลด มึงมาโลดเนี่ย พอแต่ผัวกลับมาก็ใส่เป้ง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  ด่าแต่ผัวอยู่หั่นแหละ ในที่สุดผัวก็เลยไปมีกิ๊ก มีบ้านเล็กบ้านน้อย ลางเทื่อลางที พ่อใหญ่แม่ใหญ่เครียดให้ลูกให้หลาน โมโหให้ลูกให้หลาน ลูกหลานก็บ่กลับบ่มาใกล้เด้ ไปๆ มาๆ ก็ โอ้ย ผู้นั้นก็บ่มาหากูแน่ ผู้นี้ก็บ่มาหากูแน่ นั่นแหละความโกรธ แต่ถ้าเราอยู่ด้วยความเมตตา แผ่เมตตาอยู่ตลอดเวลา ปรารถนาให้บุคคลนั้นมีความสุขแม้กระทั่งศัตรู แม้กระทั่งคนที่จะทำร้ายเรา ท่านบอกว่าแผ่ไปโลด ในที่สุดไอ้คนที่มันจะเป็นศัตรูของเรา คนที่มันจะมาทำร้ายเรานั่นแหละ มันก็จะแพ้ภัยตนเอง อันนี้คือธรรมะข้อแรก พึงเอาชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธ